มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกสวัสดีค่ะ ในส่วนของวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมานะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้ประกอบพิธีตักน้ำและตักดินศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำไปประกอบพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศศรีลังกาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการประกอบบุญใหญ่ครั้งนี้ค่ะ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
จังหวัดชลบุรี ร่วมสืบสานรักษาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จัดพิธีตักน้ำตักดินศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำไปประกอบพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์จากสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา วันอังคารที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที พระครูปลัดอังกูรโชตโก เจ้าอาวาสวัดเขาบางพระ เลขานุการเจ้าคณะตำบลบึง ประธานฝ่ายสงฆ์ นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนายอำนาจเจริญชาศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกโสรส เอี่ยมสะอาด รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรี นางหนึ่งฤทัย พุนลาภ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชลบุรี นางสุภาวี บำรุงศักดิ์ วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี และบุคลากรผู้บริหารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ ณ สระเจ้าคุณเฒ่า วัดเขาบางทราย พระอารามหลวง ตำบลบางทราย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์จากน้ำฝนที่ไหลผ่านปูชนียสถานต่างๆ จากเขาพระพุทธบาททั้ง 3 ยอด และเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดชลบุรี มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2419 จากนั้นในวันเดียวกัน เวลา 11 นาฬิกา 29 นาที นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ประธานฝ่ายฆราวาส พระครูปลัดอังกูรโชตโก เจ้าอาวาสวัดเขาบางพระ เลขานุการเจ้าคณะตำบลบึง ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางไปยังลานหน้าพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อร่วมพิธีตักดินมหามงคล บริเวณลานเขตพื้นที่ตั้ง พระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดา ซึ่งแปลว่า พระศาสดาที่รุ่งเรือง สว่าง และประเสริฐ ดั่งมหาวชิระ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอันเป็นอัตลักษณ์ของความเลื่อมใสศรัทธาทางพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีและประเทศไทย โดยการจัดพิธีตักดินมหามงคล และพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าว สืบเนื่องจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ธงชัย ธรรมธโช กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดไตรมิตรวิทยาราม ประธานมูลนิธิคุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาด ได้กำหนดจัดพิธีอัญเชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์ ปรมัตถสิริมหาโพธิ์ หน่อเนื้อพุทธางกูร จากวัดพระศรีมหาโพธิ์ เมืองอนุราชปุระ สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา มาประดิษฐานเพื่อปลูกไว้ ณ ลานธรรมหลวงปู่ทวด บ้านแหลมแค ตำบลนาประดู่ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ในวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ปรมัตถสิริมหาโพธิ์ หน่อเนื้อพุทธางกูร เป็นศูนย์รวมจิตใจภายในศาสนสถาน สร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้สักการะบูชา ร่วมกันตระหนัก สืบสาน รักษา ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่ชุมชน สังคม และประเทศไทยสืบไป
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะในการประกอบพิธีตักน้ำและตักดินศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพื่อนำไปปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ ที่ลานธรรมหลวงปู่ทวด บ้านแหลมแคอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ต่อไปค่ะ